สวัสดีครับพี่น้องพ่อๆกับอาวแหลมเดิมเช่นเคยมาครับมื้อนี้พ่อๆกันคือเขาครับพี่น้อง วันนี้เจอแพ็คคู่ไปเลยครับ เมื่อวานนี้คันเดียวบ่ขึ้นพี่น้อง มื้อนี้มาแพ็คคู่เลย สองคันสองคัน รอบังดูมันจะขึ้นบ่ขึ้น เอ๊ะคันเดียวบ่ขึ้นครับเมื่อวานนี้ ต้องเสริมพลังต้องเสริมพลังสองคัน โอ้ โอ้ยฝนตกครับพี่น้องเมื่อคืนนี่เละปั่นยังเลย อย่า แพ็คคู่แพ็คคู่ ส่งเขียว เมื่อวานนี้บ่เมื่อวานนี้บ่ขึ้นเมื่อวานบ่ขึ้นมื้อนี้มาไหมครับ เล่นบักแพ็คคู่ไปเลย นี่ ชึบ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  กำลังคุยกันกำลังเจรจากันอยู่ครับ ทีมงานกำลังเตรียมอุปกรณ์ นี่แพ็คคู่ไว้มื้อนี้ แพ็คคู่แพ็คคู่ครับมื้อนี้แพ็คคู่ ต้องขึ้นต้องขึ้นมื้อนี้ โดยทีมนะทีมงานเสียเรื่องครับพี่น้องทีมงานเสียเรื่อง โอ้แพ็คคู่เลยมื้อนี้ สุดยอดเลย แต่งทางลงอยู่แต่งทางอยู่ ทีมงาน กำลังจะเตรียมตัวกัน เมื่อวานนี่คันเดียวป้อขึ้นพี่น้องมีแต่แบบ สองร้อยป้อขึ้น มื้อนี้ก็สองร้อยให้กันรวมแห้งกันสี่ร้อยได้มื้อนี้พี่น้อง สองร้อยเป็นสี่ร้อยแห้งแล้วมื้อนี้ บวกอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่ร้อยแปดแห้งครับ <laughs> สองร้อยเนาะคันละสองร้อย โอ้ สุดยอดเลยครับเพิ่งเอาเลยพี่น้อง เก็บเก็บรูปได้เขาไม่ได้เก็บรูปได้เขามีแต่ถ่ายวิดีโอ เก็บรูปเอาเลย เดี๋ยว เวลาเบิกเงินเนี่ยเขาเจ้าเก็บรูปไว้ไหมรถอะ แพ็คคู่ครับแพ็คคู่พี่น้องมื้อนี้ อ่า ยอดเลยครับสุดยอดเลย กำลังแต่งทาง โอ้ยสุดยอดเลย เป็นตะมวนเนาะพี่น้องเนาะยิงยางยิงยางยิงยางเฮ็ดสองคันไปเรื่อยๆบ่คือคันเดียวเด้ พอน่ะเอ้ย รุ่นนั้นตัวนั้นแห้งก็ตัวนี้ครับพี่น้องเจ้าของคนนั้นตัวนั้น ฮิตาชิหนักกว่าตัวสีเขียว ตัวนั้นจะหนักกว่า ดึงดึงได้แห้งกว่าแต่ว่าบักนี่ ก็ทรงไงกว่าแต่ว่าหักบ่หนักพอตัวนั้นครับ สองร้อยที่กันสองร้อยที่กันครับ แห้งพอกัน เดี๋ยวเบิ่งโซกูไปโก้คือทรงทรงใหญ่กว่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเบิ่งเอาแต่งทางลงแต่งทางดึงอยู่ มันต้องดึงสองคันนะพี่น้องมันจะสิขึ้น ลงไปเกาะไอ้เพิ่นแม่ สลิกตัวนึงนี่ ใส่ลังกางเกงกันกีฬามาเลยเกี่ยว กางเกงกีฬามาโหลดมือหน่ามือหน่า <laughs> เกือบบักแชมเปื่อนคักแชมเอ้ย <laughs> ถ้าคันแดดดอกก็สิแห้งอยู่ดอกนี่มาแดดซื่อๆ เราทำการเกาะพี่น้องเบิ่งดูมันจะขึ้นบ่ ทีมงานกำลังลงไปเกาะสลิงอยู่พี่น้อง อย่าตะทากเลยพี่น้องทากหลายขนาดนี้แถวนี้ ท่านฝนตกชุกแนวบ่ได้ทากออกรถ นี่เอา เพิ่นเอาท่อนใหม่มาอัน เหยียบเป็นทางไว้พี่น้องเพื่อย่ำดึงมันจะบ่ได้ลุบ ยานตะสลิงขาดเท่านั้นบาดนี้พี่น้อง ใส่สองคันล่ะ วันนี้แพ็คคู่วันนี้แพ็คคู่ นี่ เอาหินมาห้อง ดูครับเอาลองลองโยโย่คันนั้นก่อน ฮะ เป็นยังไง เละแล้วบ่ใส่เกือบบุด เฮ้ยตั้งลำเลยแพ็คคู่แล้วพี่น้อง ตั้งลำไว้แล้วตั้งลำไว้แล้ว ค่อยๆดึงเด้อสลิงขาดเด้ เล่นเลยได้คันสลิงขาดนี่ ตุ้หนุ่ยได้มุดเลยได้บาดนี่ ถอดเกิบไปตุ้หนุ่ยเจ้าน่ะใส่เกิบรอมาเนี่ย
บ่มือลงตั้งนั่งก็ดอก
เอาส่งลงไปต่อพี่น้องบ่ถึง มาบูดมาเว้ย เอาใส่มือแมคโครเราลงไปแซม เออเอากองใส่ละ <laughs> ให้ว่าแหละ